สวัสดีครับ ผมนายไกรสร สุริเตอร์ นักศึกษาภาคพิเศษ สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีวิทยาลัยกรุงเทพสุวรรณภูมิ จะขอนำเสนอระบบจัดการร้านขายยานะครับ อ่า อันดับที่หนึ่ง เมื่อเราเข้าสู่โปรแกรมขั้นแรกครับ ให้สร้าง ให้เพิ่มหมวดหมู่ยาเข้ามาก่อนในที่นี้จะได้ขอทดลองแบบง่ายดังนี้นะครับ คลิกไปที่ปุ่ม To Slip หมวดหมู่ยา อ่า เรากดเพิ่มแล้วก็ อ่า เขียนชื่อหมวดหมู่ยาลงไปนะครับ บำรุงสมอง กดบันทึก อ่า เราก็จะได้หมวดหมู่ยา อันดับที่สองให้เพิ่มไปเพิ่มที่ผู้ผลิตยานะครับ กดเพิ่มข้อมูล บริษัท อ่า องค์การ กดบันทึกข้อมูล แล้วก็จะได้ ผู้ผลิตยาแต่ละอย่างนะครับ แล้วก็ เราก็ สมมุติเรามีผู้ผลิตยามีหมวดยาแล้ว แล้วก็ ไปที่รายการยานะครับ ตัวนี้คือจะเพิ่มข้อมูลเกี่ยวกับยา แต่ละชนิดต่างๆที่เป็นหมวดหมู่และมี มีผู้ผลิต สมมุตินะครับ เรากดเพิ่ม สมมติยาลดไข้แก้ปวด ซา ร่า ผู้ผลิตสมมติเป็นสยามเภสัช ราคา สิบสอง บาท ที่เราซื้อได้เซเว่นนะครับ มีอยู่ สามสิบห้า หมดอายุ สองห้า หกศูนย์ แล้วกดบันทึกข้อมูลครับ แล้วก็ส่วน แล้วก็ ตัวนี้คือโปรแกรมมันจะมีสามารถบันทึกการขายได้นะครับ เราคลิกไปที่ การขายเราไปที่ สมมติเราจะขายซาร่านั่นแหละ มีลูกค้ามาซื้อ ห้า ห้า อันหรือ ห้า ซองนะครับ กด กดเพิ่มปุ๊บ ก็จะเหลืออยู่ในคลังสินค้าอยู่ สิบเจ็ด อันนะครับ สมมุติถ้าเราขายไปอีกสอง ก็จะเหลือ สิบห้า นะครับ ถ้าเราจะไปดูบันทึก หรือตรวจสอบการขายนะครับ ให้เข้า ให้ไปคลิกที่ ปุ่มตรวจสอบการขายครับ หรือเลือกวันที่เรา ต้องการครับ ห้าหกศูนย์ ลูก นี่นะครับ ก็จะเป็นรหัสแต่ละวันนะครับ ชื่อยา ราคาต่อหน่วย จำนวน จำนวนที่ขายนะครับ แล้วก็รวมเป็นเงินเท่าไหร่ สมมติจะได้ อ่า ก็รวมเป็นเงินเท่ากับ สองร้อยสี่สิบ บาท ตัวนี้จะเป็นปุ่มแสดงใน Excel นะครับ เราสามารถ กดตัวนี้ได้ แล้วก็จะไปแสดงใน Excel เราสามารถ นำตัวเนี้ยไปตรวจสอบวิเคราะห์ หรือทำเป็นกราฟ หรือทำอื่นได้นะครับ แล้วก็ และส่วนอีกต่อมานะครับก็จะเป็น ส่วนตรวจสอบที่ยาที่หมด อายุนะครับ นี่นะครับ เราก็จะได้ ยาแต่ละชนิด ที่เป็นหมดอายุ ส่วนนี้สำคัญมากนะครับ เพราะเราจะได้ทราบถึงไอ้ วันที่ยาหมดอายุนะครับ แล้วก็คงเหลืออยู่ในเท่าไหร่ว่าเออคงเหลืออยู่ในสโตร์เท่าไหร่ ราคาต่อหน่วยผู้ผลิตนะครับ เราจะได้เออสามารถนำแยกออกมาจากกอง ที่มันที่กองที่มัน เสียได้นะครับ ส่วนออกโปรแกรมนี้ก็กดปุ่มนี้ได้เลยครับ งั้น ก็จะขอ สิ้นสุดการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับฟังรับชม ขอให้ทุกคนมีความสุขในการใช้โปรแกรมนี้นะครับ สวัสดีครับ